เราจะมาที่ ชื่อหมู่บ้านเลยนะครับที่นี่ ที่นี่ชื่อหมู่บ้านเลยครับเลย
พ่อเดินด้วยไหม
พ่อไม่ต้องเดินหรอกไกล
So the best view, best view is over there, but we
เดินมากัน
Yes. Sure. Okay. อ๋อคุยต่างชาติอะ เอาเด้อ โอ้โอ้ no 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 โอเค โอ้ เฮ้ยมีของกินอีกแล้ว ของกินเยอะมากครับ โอ้หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านพาสเทล ก็สวยอยู่นะฮะ เฮ้ย นี่ไหปลาร้านี่หว่า โอ้รถครับรถ I'm sorry นี่อะไรฮะ อ๋อ ตาแต้มบ่
รถนะรถนะ
สุ่มส้วมครับ สุ่มส้วมเกาหลีครับ เหม็นมันอึเลย ใช่สุ่มส้วมป่ะครับ ไม่รู้นะครับ อันนี้ประติมากรรมอะไร ออกแนวไหน art art เหรอ อ๋อ เดินมาตั้งไกลเป็นรูปปลาเนาะ นี่ฮะ เป็นปลานะฮะประติมากรรมเขาเนาะ สาย art สาย art โอ้ยหมู่บ้านสีพาสเทลที่เขาบอก มันก็จะมีสีสีเนาะ นี่นะฮะ สีสีให้สีรถเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็วิ่งก็ดูเด็กด้วยฮะ สวนทางไปมาหมู่บ้านเป็นสีพาสเทลเนาะ อ๋อ แต่เสื้อผ้าเขาใส่สไตล์สีดำๆเนาะคือแต่หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านเขาก็ สีสันอยู่นะ เขาเล่นสีสันอยู่นะ ขายยังไงเนี่ย สวยนะ รถไฟฟ้าหรือว่า หรือว่าเป็น โอ้ เฮ้ยห้องน้ำไหมฮะ จะเข้าห้องน้ำกับกินอย่างเดียวครับ นี่อะไรฮะ นึกว่าไก่ป๊อปบ้านเรา โอ้คนก็มาเที่ยวเนาะ จัดปะ อ๋อที่เช็คอินสาวถ่ายรูปครับ อ๋อไอศครีมเหรอ ไอศครีม เฮ้ยน่ากินนะฮะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หมู่บ้าน พอได้พอได้ โอ้ถ่ายไปถ่ายมาแก๊งเราหายไปไหนหมดวะ โอ้ นึกว่ามาภูชีฟ้าบ้านเราฮะไม้เนี่ยดอยผาตั้งแม่สลอง โอ้ เยอะเข้ากันบ้าง นึกว่าดอยแม่สลอง โอ้ก็เหมือนกันครับ เออ เหมือนดอยแม่สลองบ้านเราเลยครับผม ก็มีหัตถกรรมเนาะ หัตถกรรมพื้นบ้านแต่เขาผลิตเองเหรอแต่เขาจะแอบแบลหน่อย อืมคนเดินก็เยอะนะฮะ อ๋อ เย็นอ่ะหนาวแล้ว โอ้สวยเหินเห่าอ่ะ วอกวอกวอก เฮ้ย โอ้อะไรเนี่ยอึ โอ้ my god โอ้เฮ้ยอันนั้นทานอสกันนะอ้วนเท่ว่ะ
ไอ้ไม้อะ
เฮ้ยนี่คนไทยนี่ว่ะ เฮ้ยพวกกันนี่ว่ะนึกว่าวัยรุ่นเม็กซิกัน ครับ เฮ้ยไปถ่ายด้วยได้ปะ เฮ้ยนี่ไม้เหมือนตาแอมเลยครับ มาไม้ครับ